หนังสือพ่อสอนลูก ของทวีบุญญเกต ให้เสียงอ่านโดย ศราวุธชัยดี ปีนังวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม บูลูกรัก ในจดหมายฉบับก่อนพ่อได้สอนถึงเรื่องกรรมดีมา หวังว่าลูกคงได้อ่านเข้าใจแล้ว และทำตัวได้ตามนั้น เพราะไม่ใช่เป็นของยากเย็นอะไร มันอยู่ที่กำลังใจ คือต้องเป็นคนจริง ตั้งใจจริง และทำจริงเท่านั้น ในฉบับนี้พ่อจะได้อธิบายให้ละเอียดถึงข้อปลีกย่อยต่างๆต่อไป หนึ่ง มีความสุภาพเรียบร้อยและอ่อนน้อมกับคนทั่วไป โดยไม่ต้องเลือกว่าเขาผู้นั้นจะเป็นใคร และต้องมีความเกรงใจ คือที่เรียกว่ามีจรรยามารยาทดีนั่นเอง ความสุภาพเรียบร้อยและอ่อนน้อมกับความเกรงใจ หรือที่เรียกว่าจรรยามารยาทนั้น เป็นสิ่งสำคัญมาก ผู้ที่มีจรรยามารยาทดีเป็นบุคคลที่น่าคบ น่ารัก และเป็นที่ต้อนรับของสังคมทั่วไป เปรียบได้เหมือนกับร้านค้า คือถ้าร้านใดที่เขาตกแต่งหน้าร้านโดยรู้จักวางสินค้าให้เป็นระเบียบสวยงาม น่าดูมีของวางตั้งให้เป็นที่สะดุดตา จะเป็นที่ชวนให้คนเข้าชมฉันใด ผู้ที่มีจรรยามารยาทสุภาพเรียบร้อย ก็จะเป็นที่น่ารักน่าเอ็นดู ชวนให้คนรักใคร่เคารพนับถือ และอยากรู้จักฉันนั้น ศัพท์ที่เราเรียกติดปากว่าไพร่กับผู้ดีนั้น หาได้วัดกันด้วยความมั่งคั่งสมบูรณ์ หรือการมีตระกูลไม่ แต่ความหมายอันแท้จริงอยู่ที่คุณธรรมและจรรยามารยาทนี่เอง ผู้ที่ได้รับการอบรมศึกษาดี มีจรรยามารยาทดี ถึงหากจะเป็นคนยากจนก็ได้ชื่อว่าผู้ดี ส่วนผู้ที่มีจรรยามารยาททราม แม้จะเป็นลูกพระน้ำพระยาหรือจะมั่งคั่งสมบูรณ์สักปานใด ก็ได้ชื่อว่าเป็นไพร่ ฉะนั้นคำว่าไพร่กับผู้ดีจึงอยู่ที่จรรยามารยาทเป็นหลักสำคัญ ขอให้ลูกเข้าใจให้ถูกต้องตามนี้ และทำตัวให้เป็นผู้ดีตามความหมายนี้ด้วย เราจะประพฤติตัวอย่างไร จึงเรียกว่าสุภาพเรียบร้อย ข้อนี้ถ้าจะพูดกันให้ละเอียดแล้ว ก็ต้องจารณัยกันมากมาย ฉะนั้นจึงขอพูดแต่เพียงกว้างๆว่า ผู้ที่สุภาพเรียบร้อยนั้นคือผู้ที่มีจรรยามารยาทดี กล่าวคือต้องมีสัมมาคารวะ รู้จักที่ควรและไม่ควร รู้จักที่สูงที่ต่ำ รู้จักเกรงใจคน ไม่ทำตัวให้เสมอผู้ใหญ่ แม้เราจะมีฐานะสูงสักปานใดก็ตาม ต้องเป็นคนอ่อนน้อมไม่แข็งกระด้างและสุภาพเรียบร้อยกับคนทั่วไป ลูกต้องคอยสังเกตดูจรรยามารยาทที่คนดีๆเขากระทำต่อกัน เช่นผู้น้อยกระทำต่อผู้ใหญ่ ลูกกระทำต่อพ่อแม่ น้องกระทำต่อพี่ ญาติผู้น้อยกระทำต่อญาติผู้ใหญ่ เหล่านี้เป็นต้น แล้วให้เอาอย่างเขา ซึ่งพ่อก็หวังว่าลูกคงได้เห็นมามากแล้วทั้งที่บ้านและจากสถานที่อื่น จึงไม่ขอชี้แจงอีก นอกจากความสุภาพเรียบร้อยในทางจรรยามารยาทแล้ว ความสุภาพในการแต่งกายก็นับว่าสำคัญไม่น้อย คนเราแม้จะมีจรรยามารยาทดีสักปานใดก็ตาม แต่ถ้าแต่งกายไม่เรียบร้อยแล้ว ก็ยังจะจัดว่าเป็นคนสุภาพไม่ได้ และการแต่งกายยังเป็นเครื่องวัดระดับชั้นของคนได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ว่าเป็นคนชั้นไหนได้รับการอบรมศึกษาเพียงใด เป็นคนชอบอยู่ในสังคมชนิดไหน เหล่านี้เป็นต้น ฉะนั้นเมื่อการแต่งกายมีความสำคัญเช่นนี้ ลูกก็ควรรู้จักแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยด้วย ผู้ที่แต่งตัวสุภาพนั้นไม่จำเป็นต้องใช้เสื้อผ้าดีๆ หรือที่ตัดจากร้านยี่ห้อดีมีราคาแพง แม้คนที่แต่งกายด้วยเสื้อผ้าปุปะ ตัดจากร้านที่มียี่ห้อเลวราคาถูกๆ ก็เรียกว่าสุภาพได้ เพราะความสุภาพในการแต่งกายนั้นอยู่ที่วิธีแต่งและลักษณะของเสื้อผ้า การแต่งกายสุภาพนั้นต้องแต่งอย่างเรียบๆที่คนดีๆทั่วไปเขาแต่งกัน และต้องแต่งตามสมัยที่สังคมที่ดีเขานิยมกันด้วย เช่นเสื้อกางเกงก็ควรเป็นสีขาว หรือถ้าจะเป็นสีก็ควรเป็นสีอ่อนๆ เช่นสีเทา สีน้ำตาล หรือสีหม่น อ่อนๆ อย่าใช้เสื้อผ้าที่มีสีฉูดฉาดเป็นอันขาด เสื้อกับกางเกงควรเป็นสีเดียวกัน แม้เสื้อเชิ้ตก็ไม่ควรจะใช้สีฉูดฉาดมากนัก รวมความว่าเสื้อผ้าทุกชิ้นของเราควรใช้สีขาวหรือสีอ่อนเรียบๆ ถ้าจะใช้เสื้อกับกางเกงต่างสีกัน ก็ควรเลือกสีที่กลมกลืนกัน ไม่ใช่สีตัดกันจนเห็นได้ชัด เพราะไม่ใช่ผู้หญิง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาเราไปหาผู้ใหญ่ หรือผู้ที่เราเคารพ ควรแต่งกายด้วยเครื่องขาวทั้งชุด ถุงเท้าจะใส่ลายก็ได้ แต่ควรเป็นพื้นสีดำ สีน้ำตาล สีขาว หรือสีหม่น ส่วนเกือกนั้นควรใช้เกือกหุ้มส้น จะเป็นสีดำ สีน้ำตาล หรือสีขาวก็ได้ แต่ไม่ควรใช้เกือกยาง ในวงเล็บเกือกผ้าใบยาง เพราะเกือกยางเช่นนี้ควรใช้ใส่เวลาเล่นกีฬาเท่านั้น และถ้าเป็นการไว้ทุกข์และต้องไปในงานพิธีแล้ว ควรใส่เกือกสีดำเสมอไป ลักษณะของการแต่งกายนั้นต้องแต่งอย่างสุภาพชนทั่วๆไปเขาแต่งกัน จงอย่าแต่งเอาอย่างพวกหนุ่มสมัยใหม่บางจำพวก เช่นนุ่งกางเกงสูงถึงอกแค่ราวนมเป็นอันขาด ผมก็ควรตัดให้สั้นพอหวีได้ ไม่ใช่ไว้ยาวเยี่ยงเด็กกลางถนนหรือเด็กสมัยใหม่ที่ไม่สุภาพ สอง มีวาจาอ่อนหวาน ไม่โหกหากตึงตังและหยาบโลน ข้อนี้ก็คล้ายกับข้อหนึ่ง ผิดกันก็แต่ว่าข้อหนึ่งนั้นเกี่ยวกับจรรยามารยาท แต่ข้อนี้เกี่ยวกับวาจา แม้เราเป็นคนมีจรรยามารยาทดีแล้ว เราก็ควรมีวาจาดีด้วย คือต้องมีวาจาสุภาพอ่อนหวาน ซึ่งโดยปกติแล้วคนที่มีจรรยาดี ก็มักจะมีวาจาอ่อนหวานอยู่แล้ว เพราะเป็นของคู่กัน แต่พ่อเห็นว่าคำพูดของคนเราเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง จึงได้เขียนไว้เป็นหัวข้อพิเศษ คำพูดของคนเรานับว่าสำคัญที่สุด ถึงกับมีสุภาษิตโบราณว่า ปากเป็นเอกเลขเป็นโท สุภาษิตนี้หมายความว่า คำพูดสำคัญที่สุด เขาจึงจัดให้เป็นเอก คือเป็นหนึ่งนั่นเอง ส่วนเลขนั้นหมายถึงตัวหนังสือหรือความรู้ในทางหนังสือ เขากลับให้มีความสำคัญน้อยกว่า จึงจัดให้มาเป็นที่สอง คำพูดนี้ให้ได้ทั้งคุณและโทษ เปรียบเป็นได้ทั้งยาหอมและยาพิษ สุดแต่ว่าเราจะรู้จักใช้หรือไม่เท่านั้น เราอาจพูดให้คนรักกันก็ได้ ให้คนโกรธกันก็ได้ ให้ชอบกันก็ได้ ให้เกลียดกันก็ได้ แม้จะให้ฆ่ากันก็ได้ คนที่กำลังเหนื่อยเราอาจพูดให้หายเหนื่อยก็ได้ พ่อขอยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ สมมุติว่ามีคนคนหนึ่ง วานลูกตักน้ำให้เขากินโดยใช้คำพูดว่า ไปตักน้ำให้กินแก้วหนึ่งเถอะไป พูดห้วนๆไม่มีหางเสียงเป็นทำนองออกคำสั่ง กับมีคนอีกคนหนึ่งใช้คำพูดว่า กรุณาขอน้ำให้ผมรับประทานสักแก้วเถอะครับ คำพูดของคนสองคนนี้ลูกชอบคำพูดของคนไหน ทั้งนี้ย่อมแสดงให้เห็นแล้วมิใช่หรือว่าคำพูดโหกหากตึงตังชนิดมะนาวไม่มีน้ำ กับคำพูดที่อ่อนหวานนิ่มนวลนั้น มีความหมายในความรู้สึกทางจิตใจของผู้ฟัง และผู้ที่ถูกใช้แตกต่างกันอย่างไร ทั้งๆที่คำพูดสองประโยคนี้มีความหมายในสาระของเรื่องอย่างเดียวกัน คำพูดที่อ่อนหวานนิ่มนวลนั้นแม้เราจะใช้กับใครเขาก็ยินดีกระทำให้ด้วยเต็มใจ คนทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนใช้หรือจะเป็นคนที่มีฐานะต่ำต้อยสักปานใด ล้วนต้องการได้ยินคำพูดที่ไพเราะและอ่อนหวานด้วยกันทั้งนั้น คำพูดบางคำเช่นโปรด กรุณา ช่วยสงเคราะห์ ขอบใจ ขอบคุณ ขอโทษ หรือขอประทานโทษอะไรเหล่านี้ ลูกจะต้องหัดพูดให้ติดปากอยู่เสมอ เพราะคำพูดเหล่านี้แสดงความสุภาพอ่อนหวาน เป็นการถ่อมตัวของเราเอง และยกย่องคนอื่นให้สูงขึ้น คือคนที่เราพูดด้วย เช่นถ้าเราจะใช้คน สมมุติว่าคนใช้มีอายุแก่กว่าเรา ให้ยกของไปจากโต๊ะ ถ้าเราพูดหรือใช้ในลักษณะเป็นนายเช่น ยายกอยกหนี้ไปที กับเราพูดว่ายายจ๊ะช่วยสงเคราะห์ยกหนี้ไปทีเถอะจ้ะคำพูดสองประโยคนี้ทั้งๆ ทที่มีใจความเหมือนกัน แต่ก็มีความหมายและความรู้สึกในจิตใจของผู้ที่ถูกใช้ผิดกันมาก การที่เราใช้คำว่าช่วยสงเคราะห์นำหน้านั้นเท่ากับเป็นการวิงวอนขอร้องทำให้ผู้ถูกใช้ยินดีปฏิบัติงานให้เราด้วยความเต็มใจทำให้เขาเห็นว่าเรามีความเมตตาปราณีต่อเขา เขาจะเกิดความรักใคร่นับถือในตัวเรายิ่งขึ้น คนทุกคนไม่ว่าจะเป็นใคร ย่อมมีความทะนงและถือดีในตัวเองอยู่เสมอไม่มากก็น้อย และต่างไม่ต้องการให้ใครมาวางอำนาจเหนือตน หรือดูถูกเหยียดหยามตนด้วยกันทั้งนั้น การที่คนมารับจ้างเป็นคนใช้เราก็เท่ากับเป็นการทำงานชนิดหนึ่ง ด้วยการแลกเปลี่ยนระหว่างกำลังงานกับเงิน คือเขาทำงานให้เราเราก็ให้เงินเดือนเขา เป็นการแลกเปลี่ยนหรือตอบแทน จึงไม่เป็นการสมควรที่จะไปดูถูกเหยียดหยามล่วงเกินเขา ขอให้ลูกเข้าใจในข้อนี้ให้ดี อีกทั้งลูกจะต้องนึกอยู่ในใจเสมอว่า คนทุกคนเกิดมาเสมอกันหมด เราดีกว่าเขาในบางอย่าง แต่เขาก็ดีกว่าเราในบางอย่างเช่นเดียวกัน ส่วนการมีหรือการจนนั้นเป็นเรื่องของกรรมเก่ากับกรรมในปัจจุบัน ดังที่พ่อได้สอนและอธิบายไว้ในจดหมายฉบับก่อนแล้ว พูดถึงว่าคนเราเกิดมาต่างคนต่างมีดีกันคนละอย่างนั้น พ่อจะขอยกตัวอย่างให้ลูกเห็นง่ายๆ เช่นกรรมกรสามล้อ เขาอาจมีความรู้ต่ำกว่าลูก และมีอะไรอะไรอีกหลายอย่างเลวกว่าลูก แต่ถ้าลูกจะไปถีบสามล้อแข่งกับเขา ลูกก็สู้เขาไม่ได้อย่างแน่นอน แม้แต่การอดทน เช่นอดทนต่อความร้อน ทนต่อความเหนื่อย ลูกก็คงสู้เขาไม่ได้ ทั้งเขาอาจมีนิสัยและความรู้บางอย่างดีกว่าลูกก็ได้ ฉะนั้นเมื่อความจริงมีเช่นนี้ ลูกก็ต้องสุภาพและอ่อนหวานกับคนโดยทั่วไป อย่าใช้คำพูดที่โหกหากตึงตังที่แข็งกระด้าง หรือที่หยาบโลน อย่าใช้คำพูดที่ทำให้ผู้ได้ยินเห็นเป็นการเยาะเย้ย หรือดูถูกเหยียดหยามและอวดดีอวดอำนาจเป็นอันขาด เพราะคำพูดเหล่านี้เป็นคำพูดที่เพาะศัตรูทั้งสิ้น ส่วนคำพูดที่สุภาพและอ่อนหวานนั้น เป็นคำพูดที่มีเสน่ห์แสดงความเป็นมิตร แสดงความหวังดี แสดงความมีเมตตาจิต เป็นคำพูดที่ยกให้คนอื่นสูงขึ้นและถ่อมตัวเราเองลง ย่อมทำให้ผู้ได้ยินได้ฟังเกิดความนิยมรักใคร่และนับถือ ทั้งเป็นการแสดงถึงการมีสมบัติผู้ดีอีกด้วย นอกจากการใช้คำพูดแล้วสำเนียงหรือหางเสียงของคำพูด ยังมีความสำคัญอีกไม่น้อย เพราะคำพูดเหมือนกันประโยคเดียวกัน แต่ถ้าเราใช้สำเนียงหรือหางเสียงผิดกันแล้ว ก็จะทำให้ผู้ฟังมีความรู้สึกผิดแผกแตกต่างกันมาก ฉะนั้นจึงควรพูดให้มีสำเนียงและหางเสียงอ่อนโยนละมุนละไม นิ่มนวล แม้การจะใช้คนก็ควรพูดด้วยสำเนียงเป็นเชิงขอร้องวิงวอน อย่าพูดห้วนๆหรือกระชากทำนองมะนาวไม่มีน้ำ หรือที่เรียกกันว่าพูดไม่มีหางเสียงเป็นอันขาด เว้นแต่ถึงคราวที่จะต้องแสดงความเด็ดขาดเฉพาะเรื่องเฉพาะราย สาม พูดแต่น้อย ให้ฟังคนอื่นพูดมากกว่าพูดเอง และให้พูดแต่เรื่องที่เรารู้จริง เรื่องใดรู้ไม่จริงหรือเพียงแต่สงสัยก็อย่าพูด ทำไมพ่อจึงถือเอาการพูดน้อยมาเป็นเรื่องสำคัญด้วย ทั้งนี้ก็เพราะว่าการพูดเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง คนเขาอาจวินิจฉัยฐานะความเป็นอยู่ จากคำพูดของเราได้ว่า เราเป็นคนได้รับการอบรมศึกษาแค่ไหน ตลอดจนเป็นคนมีความประพฤติและนิสัยใจคออย่างไร คนที่พูดมากนั้นอาจกลายเป็นคนพูดพล่ามและเป็นที่รำคาญแก่คนอื่น เขาอาจหาว่าเราเป็นคนฟุ้ง เป็นคนอวดรู้อวดฉลาด อวดดีหรืออวดเก่ง หรือเป็นคนคุยโวโป้ปดก็ได้ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งไม่ดีทั้งนั้น และจะกลายเป็นคนฟุ้งซ่านหรือพูดเพ้อเจ้อ ทำให้คำพูดของเราหมดราคา กล่าวคือพูดอะไรไม่มีคนเชื่อถือ และนอกจากนั้นบางทีการพูดมาก ยังอาจก่อให้เกิดเรื่องขึ้นอีกก็ได้ หลักของการพูดนั้น ต้องอย่าพูดมากจนกลายเป็นคนฟุ้งซ่านหรือพูดเพ้อเจ้อ อย่าพูดแดกดัน อย่าพูดขัดคอ อย่าพูดให้ร้ายคน อย่าพูดทำนองประจบสอพลอ อย่าพูดอวดรู้อวดฉลาด อวดร่ำอวดรวย อวดความสามารถเก่งกาจอะไรต่างๆ แต่ต้องประหยัดคำพูด คือพูดแต่น้อยพูดเฉพาะเรื่องที่เรารู้จริง ถ้าเรื่องใดรู้ไม่จริงหรือเพียงแต่สงสัยแล้วก็อย่าพูด ให้ฟังคนอื่นเขาพูดดีกว่าพูดเอง เพราะถ้าเราพูดมากก็ยิ่งมีโอกาสผิดพลาดมาก ถ้าพูดน้อยก็ผิดพลาดน้อย ก่อนที่จะพูดอะไร เราต้องไตร่ตรองให้รอบคอบเสียก่อนว่า ที่เราคิดจะพูดนั้นเป็นสิ่งควรพูดหรือไม่ เมื่อพูดไปแล้วผู้ฟังเขาจะนึกอย่างไร ถ้าเห็นว่าจะเป็นผลดีหรืออย่างน้อยก็ไม่เสียหายแล้วจึงควรพูด แต่ถ้าเห็นว่าเมื่อพูดอะไรออกไปแล้ว จะนำความเสียหายมาสู่ตัวเรา หรือจะทำความไม่พอใจมาให้คนอื่นแล้ว ก็จงงดเว้นอย่าพูดเลยเป็นอันขาด เพราะจะเป็นการเสียผล การพูดอะไรต่อหน้าคนหมู่มากเราจะต้องระวัง เพราะอาจเป็นการกระทบกระเทือนคนอื่นได้ แม้เราเห็นว่าคำพูดนั้นๆจะถูกใจคนคนหนึ่งหรือหมู่หนึ่ง แต่ก็อาจไม่ถูกใจคนอีกคนหนึ่งหรืออีกหมู่หนึ่งได้ ฉะนั้นเมื่อลูกอยู่ในสังคมคนหมู่มาก จึงต้องระมัดระวังการใช้คำพูด และเรื่องที่จะพูดให้มากเป็นพิเศษ เมื่อการพูดมีโทษมากกว่ามีคุณ และมีโอกาสผิดมากเช่นนี้แล้ว ลูกก็ต้องหัดทำตัวเป็นผู้ฟังปล่อยให้คนอื่นเขาพูดดีกว่า และเก็บความรู้ใหม่ๆจากที่เขาพูดคุยจดจำมาเป็นความรู้ของเรา แม้คนอื่นเขาจะพูดผิด ลูกก็ไม่ควรไปขัดคอหรือโต้แย้งหรือไปสอนเขา เพราะไม่ใช่เรื่องอะไรของเรา จะทำให้เขาเกลียดให้เปล่าๆ พ่อขอยุติเพียงนี้ ฉบับหน้าพ่อจะได้ชี้แจงรายละเอียดของหัวข้อต่างๆต่อไป เพื่อลูกจะได้มีความเข้าใจดีขึ้น คำสอนของพ่อทุกๆคราว ขอให้ลูกหมั่นเอาออกมาอ่านแล้วปฏิบัติตาม เพราะคำสอนของพ่อนี้จะเป็นคู่มือของลูกในการปฏิบัติตนเป็นอย่างดี พ่อและแม่อยู่สบายดี คิดถึงลูกมาก หวังว่าลูกคงอยู่สบายดี ขอให้ขยันหมั่นเพียร มีความมานะอดทน และให้มีความเข้าใจทุกวิชาที่ลูกเรียน ถ้าไม่เข้าใจวิชาใด ก็ให้ถามครู หรือคุณลุงจนเข้าใจให้จงได้ ขอส่งความรักและคิดถึงมายังลูกด้วย รักและคิดถึงมากจากพ่อ